Hello เจ้างงปัง
ภาคต่อ EP 2
ใช่
เสียงมันกันไปไหม
เสียงแบบตอนแหลมาก EP 1ก็ลืมลง
แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งเข้ามาเคไว้
หยุดตีกูได้ไหม โอเคจ้ะ
อย่าเพิ่งเข้ามา
โอเค
กูมีของที่ ต้องดูแล
ทำไม
อย่าเพิ่งเข้ามา
ต้องแอบกู ทำไมต้องแอบกู
ถ้ามึงเข้ามากูไม่ให้เล่น
เอ๊
อย่าเพิ่งเข้ามา ทำอะไรเราก็ได้เลย อย่าเพิ่ง
ทำไมต้องห้ามขนาดนั้นนะยังไงกูก็ดูไม่ได้อยู่แล้ว
เข้ามากูตบนะ
รู้แล้ว
อย่าเพิ่ง
กูขุดแร่อยู่
เออดี อย่าพึ่งนะ จนกว่ากูจะ บอกว่าให้เข้ามา เคบอ
โอเค
ไปนึงใกล้เสร็จละ
เสร็จยัง
ใกล้แล้ว โอ้ยยังไม่ใกล้หรอก มัน อันนี้ แป๊บนึงใกล้เสร็จละ ใกล้เสร็จจริงๆ มึงจะโกหกทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออรู้แล้ว
ขอตกแต่งอีกนิด นึง
กูรู้แล้วตกแต่งสกิน ใช่ไหม
ขอตกแต่งอีกนิดนึง แป๊บหนึ่ง เข้าไปได้ไม่นาน มึงขุดไปอะไร
กดมาดูว่ามีฐาน ไง ก็เห็นฐานนี่นะ แล้วแต่มึงตกแต่งเลย ตอบกูมาหน่อย
เสร็จแล้ว ไป
ตกแต่งเลย
เสร็จแล้ว
ให้กูขุดฐานหมดก่อนเถอะ
ข้างบนก็มี
ไม่เอาตรงไหนมีฐานกูก็จะเอาหมด
อ่ะต้นทางกู ทางด้วย
มึงก็ดูฐานดิ
มึงไม่ต้องขุดตรงนี้
โอเคแล้วทำคนอักษรโทรมา แป๊บหนึ่ง
ใคร